สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ชาว YouTube ที่เคารพรักทุกท่านครับมื้อนี้ พบกันอีกเช่นเคยครับตรีภัทท์ การ์เด้นครับมาพามาชมอัปเดต ต้นฝรั่งม่วงครับ ชื่อว่าซื้อพันธุ์แดงอยุธยา เบอร์สาม แดงอยุธยาเบอร์สาม เอ่อ ใกล้สิ อันนี้แหละครับผม เดี๋ยววันที่ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่นี่ก็สิควันแล้วครับ ครบหาสิบมือพอดียี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก <coughs> ฮ้อนครับช่วงนี้ฮ้อนอากาศฮ้อนแห้งนะครับ ฝรั่ง อาจจะมีใบอันนี้นึงอันนี้ขนาดผมอัดน้ำ ทุกทุกเช้าได้ครับนี่ ยามเช้าผมจะผมจะมาอัดน้ำก่อนหดน้ำเต็มที่ ก็ยังมีความอันนี้อยู่พอแดดแดดแก่แห้ง แดดแก่จัดแห้งครับพี่น้อง อ่า ส่วนที่พี่น้องได้จองไปนะครับเด ก็จะเป็นส่วนยอดนะครับที่ผม ที่ที่ทุกท่านได้ชมอยู่นี่ นะครับ สวยครับพี่น้อง ดูความยาวให้ครับป้าด อันนี้ก็หกไปสามสิบอยู่นี่ ปึ๊บหกสิบอยู่พี่ เจ็ดสิบแปดสิบหมดแล้วครับพี่น้องความยาว นะครับโดยเฉลี่ยโดยเฉลี่ยทั้งหมดทั้งมวล เจ็ดสิบก็มีแปดสิบก็มีหกสิบห้าก็มีอย่างใช่ไหมครับประมาณนี้ แต่ว่าส่วนยอดนะครับกิ่งที่เป็นส่วนยอดทั้งหมดกำลังสิ แตกออกมานะครับกำลังสิแตกเป็นกิ่ง ออกมานะครับเป็นกิ่งแขนงเกือบทั้งหมดครับถ้าเป็นกิ่งกระโดงก็ ส่วนปลายก็กำลังสิแตกสิครับ ต้นละแปดร้อยบาทครับพี่น้องแดงอยุธยาเบอร์สาม สำหรับพี่น้องที่เขามาชมใหม่ก็คือต้นละแปดร้อยบาท เป็นพันธุ์แดงอยุธยาเบอร์สามครับ หวาน กรอบนะครับหวานสิเด่นไปทางหวานหมดแล้วครับพี่น้อง แต่ว่าบ่มีขมบ่มีฝาดนะครับคนละพันธุ์กับ ทับทิมสยามเนาะอันนี้มันแดงอโยธยาเบอร์สามครับพี่น้องสวยครับสวยสวยกิ่งใหญ่แห้งครับ อ่า รับประกันความงามเลยครับพี่น้อง พี่น้องสนใจก็ เพิ่มเติมก็ โทรเลยนะครับศูนย์หกสองหนึ่งเก้าแปดสองศูนย์แปดแปด หอนนะครับอ่ามื่อนี้คือจังมีฝ้าเนาะครับนี่เป็นฝ้าคือจัง ฝนจะตก เอาตกลงมาเลยครับ อย่างแต่พอตกนะเนาะพี่น้อง เว้นไปสองเดือนก็กลัวแล้วครับตกมากครับ บ่พอสิบนาทีก็หยุดนี่ครับเห็นไหมสังเกตว่า กิ่งเขานี่ส่วนปลายกำลังสิแตก กำลังสิแตกแขนงออกทุกต้นเลยครับ ถ้าไปกิ่งกระดงก็ยากมันสิก็นี่กำลังสิแตกส่วนส่วนบน นี่ครับถ้าเดี๋ยวเห็นดอกปุ๊บผมเด็ดดอกเลยครับพี่น้องเด็ดดอก เพราะว่าห้องว่าต้องการ ดอกนะครับเนาะ เดี๋ยวกิ่งก็สิบ่สวย นะครับรับประกันความงามครับผม รับประกันความงาม อ่าพี่น้องได้ไปบ่มี บ่มีอย่างไร ต้องพอใจสุกคนเพราะว่า เฮาก็ว่าเฮา เฮ็ดกิ่งพันธุ์งามอยู่ ย่องเจ้าของ <laughs> งามอีหลีครับพี่น้อง นะครับถือว่าอยู่ในท้องตลาดนี่ถือว่าของเฮานี่ สวยเป็นต้นๆหมดแล้วครับพี่น้องเอา ถ้าพี่น้องได้ชมแล้วเปรียบเทียบไว้กันเลยครับพี่น้องถ้าพี่น้องได้เห็น เจ้านั้นเจ้านี่ก็ คนที่เพิ่นขายกิ่งก็ พี่น้องนำไปเปรียบเทียบกันเลยครับ อ่าอันนี้จะเป็นต้นตอออกมาครับ เฮาว่าท่านได้เด็ดอยู่ตัวนี้ ตัวนี้เดี๋ยวจะไปเด็ดประมาณอีกจักอาทิตย์หนึ่งค่อยๆเด็ด นะครับพี่น้องสวยครับสวย นี่ครับส่วนปลายก็ต้องสิแตกออกแบบนี้ครับ ทุกกิ่งครับผมทุกกิ่ง ทุกกิ่งนะครับ อ่านี่ก็แตกออกก็มี นะครับ ก็ถือว่า บ่เหี่ยวปานใดเพราะว่ายามเช้าผมอัดน้ำเต็มที่เลย อัดน้ำเต็มที่หญ้าก็เลยงามครับพี่น้องหญ้าย่างงามเลยว่าตอนนี้ หญ้าย่างงามเลยเดี๋ยวก็ ต้องฉีดยาฆ่าหญ้าครับพี่น้องผมตัดบ่ไหว ตัดเบิดสวนเจ็บเอวเลยครับสะพายคือตัดหญ้า บางทีก็ต้องฉีดเอาสลับกัน กับตัดครับ อ่ะนี่ครับกำลังสีสวย ไม่มีบ่หลายครับต้นพันธุ์เขามีบ่หลายหรอกครับประมาณ ห้าสิบห้าสิบต้นแหละครับผมบ่ได้ขยายไว้เพราะว่า ได้ออกไปก็มีแต่ขายแต่ขายเลยเพราะว่า ก็เสียดายอยู่ครับเสียดายย้อนหลังอยู่ เพราะว่ากิ่งพันธุ์นี่ก็ ปีก็กว่าแล้วนะครับ ไล่มาแต่กันยากันยาตุลาพฤศจิกาธันวามกรากุมภา มีนาเมษาพฤษภาปีแปดเดือนแล้วครับ ต้นนี้ประมาณปีแปดเดือน นะครับหลังจากได้ได้มางำสวน เจ้าของสวนแม่พันธุ์เพิ่น นะครับ เดี๋ยวปีนี้ก็สิขยายอยู่ครับพี่น้องเอาไว้เองนะเพราะว่า จำหน่ายแต่ ส่วนยอดครับ เพราะว่ากิ่งนี่ผมจิ ยาวมากสิผมจะทาไว้แต่อันนี้ส่วนยอดเอาขาย ส่วนว่างคอนะครับว่างคอว่างคอเดี๋ยวจะเอาไว้ ปลูกเองขยายพันธุ์เองนะครับ เอาของงามๆให้พี่น้องไปปลูก ได้ชื่นชมครับผมแต่ว่าผมก็จะเอา ว่างคอสั้นๆไว้ไว้ปลูก นะครับอ่ะ มื้อนี้ก็เป็นการอัปเดตซื่อๆครับพี่น้อง น้องสนใจพี่น้องสนใจก็ต้นละแปดร้อยบาทนะครับความสูง เจ็ดสิบถึงแปดสิบ เซน นะครับโดยประมาณครับ อ่า นะครับ ต้นละแปดร้อยบาทรวมส่งแล้วครับรวมส่ง รวมส่งเลยครับราคานี้ นะครับความสูงสูงอีหลี นะครับ สูงอีหลี นะครับบ่ได้ อันนี้นะครับตรงปกแน่นอนครับรับประกันความงาม ให้กับพี่น้อง ลูกค้าทุกท่าน นะครับเฮาบ่หลอกนะครับผม บ่ตลอกก็คือมันเป็นอาชีพแล้วครับ เฮ็ดไปก็หลอกไปก็ ขายบ่ได้โดนนะครับเดี๋ยวสังคมก็สิอันนี้เอง แต่ว่าเฮามีแต่ คัดสิ่งงามๆให้พี่น้องครับผม ต้นสวยๆให้พี่น้องไป ยังมีรับประกันนี่นะครับรับประกันหนึ่งเดือนครับผม รับประกันหนึ่งเดือน แต่มันตายจังได้ก็โทรมาแต่ว่าสิมีคู่มือการปลูกกันยังไงพร้อม ก็อยากให้พี่น้องอ่านเบิ่งนำนะครับอ่านเบิ่งวิธีการปลูกนะผู้ลางคนก็ ปลูกบ่เป็นนะครับ พันธุ์นี้นี่เขาชอบแดดครับฝรั่งชอบแดด ถ้าปลูกในร่มหรือว่าในกระถางบ้างในห่มนี่บ่ค่อยโตครับ บ่ค่อยโตแล้วก็ยอดไม้ก็จะเป็นออกสีเขียวๆมีสีเขียวผสมอยู่ถ้าถ้าปลูกในร่มได้ครับ เขาก็จะพวกคนก็ว่ากลายพันธุ์มันบ่ได้กลายพันธุ์นะครับพี่น้อง พันธุ์นี้เขาชอบออกแดดออกแดดสีเข้มเลยครับสีม่วงเข้มเลย นะครับเราก็เห็นปลูกตามคู่มือเฮานะครับ ที่แนะนำไป นะครับ ก็เป็นไม้ประดับได้ครับพี่น้องกินก็ได้ นะครับได้สารสีม่วงพร้อม คุณประโยชน์มากมาย ฝรั่งนี่นะครับเป็นลูก ตลอดปี นะครับอยู่ขึ้นอยู่กับการตัดแต่งเขาเขาตัดปุ๊บกิ่งไม้ออกมาก็มีดอกเลย นะครับหกเดือนขึ้นไป นะครับพี่น้องบางคนก็ว่าคือแพงแต่ บ่แพงนะครับพี่น้องถ้าเปรียบเทียบกับ เป็นไม้แปลกนะครับสายพันธุ์ใหม่ๆ สังเกตเลยว่า สิอยู่ราคาสูงนิดนึงทุกทุกพืชครับทุกพืชพี่น้อง ไม้ด่างแห้งแพงคัก พี่น้องก็ยังกล้าซื้อเนาะอันนี้เป็นพืชที่ เป็นไม้ผลนะครับกินได้ตลอดปีเด็กกินได้ผู้ใหญ่ก็กินดี นะครับพี่น้อง เราปลูกไปปั๊บเราปลูกลงดินนะโซ่เอาสร้างกิ่งเนี่ยยกตัวอย่าง พี่น้องปลูกลงดินปุ๊บพี่น้องก็ทาบตรงกลางเลย ปุ๊บเอาไปขายต่อกันได้ทุนขึ้นแล้วครับพี่น้อง นะครับหลังจากนั้นคือกำไรอย่างเดียว อยากปลูกทำผลขายก็ได้ครับพี่น้องเป็นของแปลก นะครับโลละเท่าไหร่อ่าโลเห็นเขาเพิ่นเจ้าของสายพันธุ์เพิ่นลงใน ใน ในในเฟซเพิ่นเนาะ ไปถามมึงว่าโลละสามร้อยพะนะ จักจังใดนะครับที่เพิ่นขายลูกนะครับ ช่วงนี้เป็นของแปลกเนาะบ่ค่อยมีในท้องตลาดครับบ่บ่มีเลยแหละครับบ่ค่อยมี อ่าบ่ค่อยมีอ่ะแต่ว่าบ่ค่อยบ่ค่อยมีมันสิอันนี้ไป ก็มีทับทิมสยามอยู่ครับพันธุ์เก่าๆที่ที่เคยเห็นอยู่ ตลาดทั่วไปก็เป็นฝาดครับพี่น้องฝาดเม็ดหลายฝาด นะครับฝาดแห้งอ่า บ่หวานบ่กรอบบ่แซ่บไปต่อไป นะครับ โอเคครับวันนี้มาอัปเดตเพียงเท่านี้ครับพี่น้องครับ สนใจก็อย่าลืมติดต่อมาได้ครับหรือว่าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นะครับผม ครับสวัสดีครับพี่น้อง